สวัสดีค่ะ วันนี้พี่การมีเมนูใหม่ๆอร่อยๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่การจะทำสามชั้นตุ๋นผักกาดดองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องปรุงและก็วัตถุดิบนะคะ ที่พี่การได้จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว เพื่อไม่การเสียเวลาในการรับชมคลิปของเพื่อนๆ แล้วก็มีสูตรและรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีนะคะผักกาดดองเปรี้ยวล้างทำความสะอาดแล้ว 400 กรัมค่ะ หมู3ชั้นนะคะล้างให้เรียบร้อยนะคะ เอาส่วนท้องนะคะ 500 กรัมค่ะ พริกไทยเม็ดนะคะ ประมาณสัก 20 เม็ด แล้วก็กะทิรากผักชีสัก 6-7 ราก กระเทียมก็ 4-5 กลีบก็พอเนาะ ซอสดำหวานนะคะประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว 2 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายก็ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ส่วนน้ำจิ้มนะคะ ก็มีพริกขี้หนูนะคะ ประมาณ 6-7 เม็ดนะคะ กระเทียมก็ 4-5 กลีบนะ ตามด้วยนะคะ เกลือป่นครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วเราก็ใส่น้ำตาลทราย 1 ช้อนชานะคะ น้ำส้มสายชูก็ประมาณ 50 กรัมค่ะ เครื่องปรุงนะคะ แล้วก็วัตถุดิบสำหรับที่จะทำสามชั้นตุ๋นผักกาดดองของเราก็ครบเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ ส่วนพริกขี้หนูเราจะใช้เป็นพริกขี้หนูเป็นพริกเหลืองก็ได้นะคะก็จะ สีสันสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะคะเหมือนร้านขาหมูเลย ต่อมานะคะ เราก็หั่นหมู3ชั้นนะคะ หั่นออกเป็นท่อนๆนะคะ ไม่ต้องยาวมาก เอาพอดีพอดีที่เราชอบนะเดี๋ยวใส่หม้อไม่ได้ อันนี้พี่การล้าง 3-4 น้ำเลยวันนี้ นี่เห็นไหมสะอาดสะอ้านส่วนผักกาดดองค่ะ ล้างนะคะ เอาความเปรี้ยวของเขาออกนะคะ หลายๆน้ำเลย แต่วันนี้พี่การเนี่ยจะไม่หั่นนะคะ เอาทั้งใบ ต่อมาค่ะ พอน้ำเดือดนะคะ เราก็เอาหมู3ชั้นลงต้มก่อนค่ะ ต้มประมาณสัก 10 นาทีนะคะ แล้วก็ ยกออกนะคะ เอาหมู3ชั้นออกให้สะเด็ดน้ำนะคะ จะใช้เป็นกระดาษซับน้ำออกนิดหน่อยก็ได้ เดี๋ยวทอดแล้วจะได้ไม่ค่อยกระเด็นเนาะ ประมาณสัก 10 นาทีนะคะ นี่ อันนี้ได้เวลาแล้วค่ะ เราจะต้มให้เขาแบบตึงๆนิดนึงช่วงเวลารอเวลาเราก็มาตำเจ้าสามเกลอค่ะ เอากระเทียมใส่พริกไทยใส่รากผักชีนะคะ ก็หั่นให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ใส่ลงไปค่ะ ตำนะคะให้แหลกได้ที่นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราพักเอาไว้นะคะ ใช้เวลาในการตำนิดหน่อย ตำเสร็จแล้วนะคะใส่ถ้วยพักเอาไว้เลยค่ะ นี่จะสามเกลอได้แล้วพักไว้ก่อนหมูก็เสร็จพอดีนะคะ ครบ10 นาทีของเราแล้วกะกะดูค่ะอ้าวเอาออกใส่ ถ้วยหรือชามนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวพี่การก็จะซับน้ำออกนิดหน่อยเพราะว่าเวลาเราทอดเนี่ยจะได้ไม่กระเด็นมากแต่เดี๋ยวพี่การจะเอาฝาหม้อปิด ก็กลัวเหมือนกันเนาะ ใส่น้ำมันลงไปพอท่วมนะพอน้ำมันร้อนได้ที่นะคะก็เอาเจ้าหมูสามชั้นที่เราต้มไว้เมื่อครู่นี้ลงไป ทีนี้พี่การจะ ใช้เทคนิคก็คือว่าไม่รอให้น้ำมันเดือดก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะกระเด็นแล้วเราก็เอาฝาหม้อปิดเลยค่ะเพื่อนๆ เวลาเปิดเราก็หรี่ไฟสักนิดนึงนะ เราต้องเพื่อความปลอดภัย นี่ค่ะนะเวลาเรา กลับหมูแล้วก็ดูให้เขาเหลืองๆตึงๆนิดนึง นี่นะคะประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวปิดฝาไว้ให้เขา สุกอีกหนึ่งรอบ นี่ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆใส่ชามพักเลยค่ะให้สะเด็ดน้ำมันนิดนึง เวลาเราตุ๋นผัก เจ้าผักกาดดองก็จะได้ไม่ มันมากเนาะ แต่ใครชอบความมันก็จัดเลยค่ะ พี่การก็ ทำไปกลืนน้ำลายไป <laughs> ถ้าทางนี้โอ้โหวันนี้ พี่การก็จะกินสัก2 ชิ้น ต่อมาค่ะ เป็นการผัดเจ้าสามเกลอนะคะเอาน้ำมันใส่ลงไปสัก 2-3 ช้อนโต๊ะพอน้ำมันร้อนได้ที่นะคะเราก็เอาเจ้าสามเกลอผัดให้สุกหอมค่ะอันนี้จะใช้เป็นไฟปานกลางค่อนมาทางอ่อนนะ เพื่อที่จะให้เจ้าสามเกลอเขาสุก แล้วก็หอม พอเหลืองสุกหอมได้ที่เราก็ใส่ผักกาดดองเปรี้ยวของเราลงไปผัดได้เลยค่ะ อันนี้ใช้ไฟปานกลางนะคะไม่ต้องใช้ไฟแรงค่ะ ผัดให้เขาสลบสลบนะคะ นี่วิธีการผัดเพื่อนๆไม่ชอบชิ้นใหญ่จะหั่นเจ้าผักกาดดองก็ได้นะคะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะคะอันนี้แบ่งใส่นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราชิมดูก่อน แล้วก็ใส่นะคะ ซีอิ๊วซอสปรุงรสฝาเขียวแล้วก็ซีอิ๊วดำหวานอันนี้เราพี่การก็แบ่งใส่นะคะเพราะว่าเดี๋ยวพี่การจะใส่เจ้าหมูสามชั้นลงไปก่อนนะแล้วก็ใส่ ซอสดำหวานลงไปให้เขาโดนสามชั้นนะคะ สีสามชั้นเขาก็จะออกเหลืองๆเนาะไม่ขาว พอสลบนะคะพอสลบเดี๋ยวเราก็ใส่เจ้าสามชั้นลงไปค่ะ นี่ใส่ลงไป พอเราใส่ลงไปนะ ผัดอีกสักนิดสักหน่อย แล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำหวานของเราลงไป พี่กาญจะใส่ให้โดนหมู นี่ หมูเขาก็จะได้ออกเหลืองๆเนาะ นี่เห็นไหมคะ สีก็จะสวยด้วย เดี๋ยวพี่กาญจะถ่ายใส่หม้อนะคะ เพื่อทำการตุ๋นค่ะ ในหม้อนี้ก็ใส่น้ำไปประมาณสัก200 กรัมก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเติมให้ท่วม แล้วก็ใส่หมูลงไปก่อน ที่พี่กาญใส่หมูลงไปก่อนก็เพื่อว่าเขาตุ๋นอยู่ข้างล่างเนี่ยหมูเขาก็จะนุ่มไง นี่แล้วก็ใส่เจ้าผักกาดดองลงไปนะคะ เติมน้ำอีกให้ท่วมนะคะ แล้วก็ปิดฝาค่ะ อันนี้ตุ๋นไปประมาณสัก 30 นาทีนะคะ ใช้ไฟปานกลางค่ะ ต่อมาค่ะ จะรออะไรนะคะ ตำน้ำจิ้มเลยค่ะ ใส่กระเทียมลงไปนะคะ ตามด้วยพริกค่ะ วันนี้พี่การมีแต่พริกขี้หนูสดเนาะ พี่การใส่พริกขี้หนูสด เพื่อนๆใส่พริกแดงจินดาก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยค่ะ หรือจะเป็นพริกเหลืองก็ได้ เสร็จแล้วก็ใส่เกลือน้ำตาลทรายลงไปค่ะ เพื่อช่วยในการตำด้วยนะคะ ตำให้แหลกค่ะ เพียงเท่านี้เราก็ได้ อย่าลืมใส่น้ำส้มนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ได้แล้วเห็นไหมคะ น้ำจิ้มหมูสามชั้นของเรา เตรียมไว้ก่อนเลยค่ะ ได้แล้วเพื่อรอสามชั้นของเรานุ่มนะคะ เปิดดูก่อนเพื่อเช็คนะคะ เห็นไหมคะ ว้าว น่าทานมากๆเลยเพื่อนๆ ว่างๆอย่าลืมไปลองทำนะคะ นี่จะได้ที่แล้ว รออีกสักครู่ พี่การก็ตัดนะคะ เพื่อให้การเสียเวลาของเพื่อนๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ 30 นาที หมูสามชั้นนุ่มๆ ละลายในปาก พร้อมเสิร์ฟ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วค่ะ สามชั้นตุ๋นผักกาดดองของพี่การ ว่างๆ เพื่อนๆอย่าลืมไปลองทำนะคะ สวัสดีค่ะ